สวัสดีค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้เราได้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะสวนทางกันมาเต็มโต๊ะเลยนะคะ คือด้านหนึ่งเนี่ยมีข่าวใหญ่ว่ารัฐบาลเตรียมแผนกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดยักษ์เลย
ครับ
แต่อีกด้านก็มีตัวเลขการลงทุนจากต่างชาติที่พุ่งสูงจนน่าตกใจ แล้วก็ยังมีบทวิเคราะห์ที่เปรียบเทียบไทยกับประเทศเพื่อนบ้านแบบหมัดต่อหมัดเลยค่ะ
ครับผม
เลยอยากจะมาชวนคุยกันวันนี้ว่าตกลงแล้วภาพที่ข้อมูลเหล่านี้กำลังฉายให้เราเห็นมันคืออะไรกันแน่คะ เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญหน้ากับพายุลูกใหญ่ หรือว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่มาอยู่ตรงหน้าเรา มันมันดูจะขัดแย้งกันอยู่นะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะความขัดแย้งที่ว่าเนี่ย พอเอาข้อมูลทั้งหมดมากางดูดีๆนะครับ มันกลับร้อยเรียงกันเป็นเรื่องเดียวกันได้อย่างน่าทึ่งเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันคือภาพของเศรษฐกิจไทยที่กำลังยืนอยู่ตรงทางแยก หรือที่เรียกว่าจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ คือเราต้องตั้งการรับมือกับความเสี่ยงระยะสั้นที่กำลังจะมาถึง
อืม
ขณะเดียวกันก็ต้องรีบคว้าโอกาสทองในระยะยาวที่เปิดรออยู่ให้ได้ เป็นการเดินเกมสองหน้าไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ภาพรวมที่เราอยู่บนจุดเปลี่ยนนี่น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะถ้าพูดถึงจุดเปลี่ยนมันก็มีทั้งวิกฤตแล้วก็โอกาส แต่ดูเหมือนว่าพายุลูกแรกที่ข้อมูลชี้มาเนี่ยกำลังจะพัดมาจากเรื่องภาษีทรัมป์เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ตัวเลขของ ไอ เอ็ม เอฟ นี่น่ากังวลจริงๆ ที่ปรับคาดการณ์ จี ดี พี ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จาก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น กลายเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ถูกหั่นลงมาต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ผลกระทบมันค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าโครงสร้างการส่งออกของเราเนี่ยพึ่งพาตลาดโลกค่อนข้างสูง พอมีสัญญาเรื่องกำแพงภาษีเข้ามาแบบนี้ ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะโดนผลกระทบโดยตรง ซึ่งตัวเลขของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็สะท้อนความกังวลของตลาดโลกออกมาครับ
พอเจอพายุแบบนี้ รัฐบาลก็เลยเตรียมแผนรับมือ ข้อมูลบอกว่าเตรียมอัดฉีดเงินถึง ห้าแสนล้านบาท โห ห้าแสนล้านบาทนี่คือตัวเลขที่ใหญ่มากนะคะ ฟังดูเหมือนเป็นยาแรงเลย แต่ที่น่าคิดคือ เงินก้อนนี้จะแก้ปัญหาที่โครงสร้างได้จริงเหรอคะ หรือเป็นแค่การซื้อเวลาพยุงอาการไปก่อน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือถ้าดูไส้ในของแผนตามที่รัฐมนตรีคลังให้ข้อมูลมาเนี่ย จะเห็นว่าเขาคิดมาเป็นชั้นๆนะครับ
ค่ะ
เงินก้อนนี้เขาแบ่งเป็น สาม กองหลักๆ กองแรกเนี่ยคือเอาไปใช้แบบเร่งด่วนที่สุดเลย คือกระตุ้นการบริโภค เหมือนเป็นการปั๊มหัวใจให้เศรษฐกิจให้มีเงินหมุนเวียนในระบบทันที ลดผลกระทบเฉพาะหน้าให้เร็วที่สุด
อืม อืม
ส่วนกองที่ สอง จะมองไกลขึ้นมาหน่อย คือกระตุ้นการลงทุนในประเทศ อันนี้คือความพยายามจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภายในให้แข็งแรงขึ้นในระยะยาว
ค่ะ
ส่วนกองสุดท้ายเป็นการช่วยเหลือแบบเฉพาะจุดเลย ก็คือการออกซอฟท์โลนหรือสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับกลุ่มผู้ประกอบการส่งออกที่โดนหมัดตรงจากเรื่องภาษี ให้เขายังพอมีสภาพคล่องประคองตัวไปได้ครับ
ฟังดูก็เป็นแผนที่รอบด้านดีนะคะ แต่คำถามที่ทุกคนต้องถามแน่ๆก็คือหนี้สาธารณะล่ะคะ การกู้เงินมหาศาลขนาดนี้มันจะสร้างภาระให้ประเทศในระยะยาวแค่ไหน หลายคนกังวลว่าหนี้จะพุ่งทะลุเพดานไปไกลเลย
แน่นอนครับ ประเด็นนี้เป็นข้อถกเถียงสำคัญเลย ถ้าดูตัวเลขปัจจุบันหนี้สาธารณะของเราอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
ค่ะ
การกู้เพิ่มอีก ห้าแสนล้านบาท ก็จะทำให้สัดส่วนนี้ขยับขึ้นไปอีกราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คือจะไปอยู่ที่แถวๆ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ฟังดูเหมือนเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรงนะคะ แต่เกราะทุกอันก็มีน้ำหนักของมัน การก่อหนี้เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นี่ในมุมของคนทั่วไปมันจะสร้างภาระในระยะยาวที่คุ้มค่ากับผลระยะสั้นที่ได้มาจริง ๆ ใช่ไหมคะ
มุมมองของฝั่งรัฐบาล หรืออย่างที่ปลัดกระทรวงการคลัง กับผู้อำนวยการสบนชี้แจงนะครับ คือเขาบอกว่า เพดานหนี้ไม่ใช่สาระสำคัญที่สุด
อ๋อ
แต่หัวใจของมันอยู่ที่เรากู้มาทำอะไร และเรามีความสามารถในการชำระคืนหรือไม่ ตรรกะของเขาคือ ถ้ากู้มาแล้วสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจได้มากกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย มันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
อืม
เขายืนยันว่าฐานะการคลังของไทยยังแข็งแกร่งพอที่จะรับมือได้ และที่สำคัญคือสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลก เขาก็คาดการณ์ความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกแบบนี้ไว้ในโมเดลของเขาอยู่แล้ว การกู้เงินเพื่อมารับมือจึงไม่ได้เป็นเรื่องน่าประหลาดใจจนกระทบความเชื่อมั่นแต่อย่างใดครับ มันเป็นเหมือนการใช้ยาตามที่หมอคาดการไว้
เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นการยอมแลกกับภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจโดยรวมทรุดหนักไปกว่านี้ เป็นการเลือกทางที่เจ็บน้อยที่สุดในสถานการณ์แบบนี้
ครับ
เอาละค่ะ นั่นคือฝั่งตั้งรับ แต่ที่มันน่าทึ่งก็คือ ในขณะที่เรากำลังสร้างเกราะป้องกันพายุอยู่นี่เอง ข้อมูลอีกชุด กลับบอกว่ามีเม็ดเงินมหาศาลพยายามจะวิ่งเข้าไทย ตัวเลขจาก บี โอ ไอ นี่ดูแล้วยังต้องขยี้ตาเลยนะคะ เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขอลงทุนโต เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าดูแค่ครึ่งปีแรกยิ่งกว่านั้นอีก โต หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ทะลุ หนึ่ง ล้านล้านบาทไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นคะ
นี่แหละครับ คืออีกด้านของจุดเปลี่ยนที่เราคุยกันตอนต้น
ค่ะ
ปรากฏการณ์นี้มาจากคลื่นลมการเปลี่ยนแปลงของโลกสองลูกใหญ่ ๆ เลยครับ ลูกแรกคือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือกลยุทธ์ China Plus One
อ๋อ
บริษัทข้ามชาติต่างๆ เริ่มรู้สึกว่าการวางไข่การผลิตไว้ในจีนทั้งหมดมันเสี่ยงเกินไป เลยต้องหาฐานการผลิตแห่งที่ สอง ที่ สาม เพื่อกระจายความเสี่ยง ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆ
ค่ะ
ส่วนคลื่นลูกที่ สอง ใหญ่ไม่แพ้กันเลย คือ Megatrend Technology โดยเฉพาะการระเบิดของ เอ ไอ ที่ทำให้ความต้องการ Data Center กับ Cloud Service มันพุ่งขึ้น แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์
อืม
และไทยก็กลายเป็นหนึ่งในสมรภูมิสำคัญของการลงทุนด้านนี้ไปแล้วครับ
เดี๋ยวสิคะขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง มีตัวอย่างหนึ่งในข้อมูลที่มันน่าประหลาดใจมาก คือกรณีของ TikTok ที่มาลงทุนสร้าง Data Center ในไทยมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท
ครับ
คือตัวเลขก็ใหญ่อยู่แล้ว แต่ที่มันสวนทางกับความรู้สึกมาก ๆ คือทำไมต้องเป็นไทย ข้อมูลบอกว่าอินโดนีเซียคือตลาดผู้ใช้ TikTok อันดับหนึ่งของโลกนะ มี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน
ครับผม
ส่วนไทยเราอยู่อันดับ เก้า มีแค่ สี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนเอง อินโดนีเซียมีคนเล่น TikTok มากกว่าเราเกือบ สี่ เท่า แต่การลงทุนแสนล้านกลับมาลงที่ไทย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
คำถามนี้ชี้ไปที่จุดแข็งที่ซ่อนอยู่ของไทยได้ดีมากเลยครับ ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนว่าเวลาบริษัทยักษ์ใหญ่จะเลือกลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญแบบนี้ เขาไม่ได้ดูแค่ขนาดตลาดอย่างเดียว
อ๋อ
แต่เขามองลึกลงไปถึงปัจจัยแวดล้อมอื่นๆด้วย ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่คำตอบส่วนหนึ่งมาจากเสียงของคนอินโดนีเซียเองเลยครับ
เหรอฮะ
มีการแสดงความเห็นในโลกออนไลน์ของเขาเยอะมาก ว่าทำไม TikTok ถึงไม่เลือกบ้านเขา
เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะวิจารณ์ปัญหาในประเทศตัวเองครับ เช่น ความยุ่งยากซับซ้อนของกฎระเบียบราชการที่คาดเดายาก
อืม
ปัญหาคอร์รัปชันที่ทำให้นักลงทุนต้องเจอต้นทุนแฝงที่ไม่จำเป็น พอเจอปัญหาเหล่านี้เข้าไป นักลงทุนก็เลยมองหาที่อื่นที่สะดวกและคาดการณ์ได้มากกว่า
ค่ะ
ซึ่งไทยก็โดดเด่นขึ้นมาในจุดนี้ นี่จึงเป็นสิ่งที่เลขาธิการ บี โอ ไอ เรียกว่าโอกาสทองของเราอย่างแท้จริง คือเราได้อานิสงส์จากความไม่พร้อมของคู่แข่งในบางมิติด้วยครับ
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วย แต่เป็นเพราะเรามีสภาพแวดล้อมบางอย่างที่พร้อมกว่าจริง ๆ แต่ถึงแม้เราจะกำลังชนะในเกมดึงดูดการลงทุนยุคใหม่ แต่ข้อมูลอีกชิ้นก็เหมือนจะเตือนเราว่า อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ เพราะในสายตานักลงทุนกลุ่มดั้งเดิม เราอาจจะกำลังสูญเสียความน่าสนใจไปให้คู่แข่งคนสำคัญอย่างเวียดนาม เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
เป็นเรื่องจริงและเป็นความท้าทายที่ซ่อนอยู่ใต้ข่าวดีครับ ถ้าเราเจาะไปที่ข้อมูลการลงทุนจากญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นนักลงทุนรายใหญ่ดั้งเดิมของไทยมาตลอด จะเห็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม การลงทุนสุทธิของญี่ปุ่นในไทยโตขึ้นแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์
แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ แต่ในเวลาเดียวกันการลงทุนในเวียดนามกลับโตพรวดเดียว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ตอนนี้ถ้าดูเฉพาะเม็ดเงินลงทุนใหม่จากญี่ปุ่น ไทยเราหล่นไปเป็นอันดับ สาม ตามหลังทั้งสิงคโปร์และเวียดนามไปแล้วครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ อะไรที่ทำให้เวียดนามน่าดึงดูดใจกว่าในสายตานักลงทุนกลุ่มนี้
เวียดนามมีแต้มต่อที่ชัดเจนอยู่หลายข้อครับ ข้อแรกเลยคือเศรษฐกิจเขาโตแรงมาก โตต่อเนื่องปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่เหล็กชั้นดี ข้อ สอง คือโครงสร้างประชากร เขาเป็นประเทศคนหนุ่มสาวครับ มีประชากรวัยแรงงานมหาศาล
อืม
อายุเฉลี่ยของคนทั้งประเทศแค่ สามสิบสี่ ปีเท่านั้นเอง ในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
แล้วเรื่องทักษะแรงงานล่ะคะ เรามักจะได้ยินว่าค่าแรงเขาถูกกว่าเรา
ใช่ครับ ค่าแรงต่ำกว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ทักษะของแรงงานเขาไม่ได้ด้อยเลยนะครับ
อ้าว
ถ้าเราดูตัวชี้วัดอย่างคะแนนพีซ่าที่วัดความสามารถของเด็กนักเรียน เวียดนามทำคะแนนให้สูงกว่าไทยอย่างมีนัยสำคัญ นี่เป็นสัญญาณที่นักลงทุนมองไปถึงอนาคตว่า เขากำลังจะได้แรงงานที่มีคุณภาพและเรียนรู้ได้เร็ว ในต้นทุนที่ต่ำกว่า
เรื่องนี้มันสะท้อนกลับมาที่โจทย์ใหญ่ของเราเลยนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วมันน่ากังวลเหมือนกันนะ คือเรากำลังได้โรงงานไฮเทคอย่าง Data Center หรือโรงงานเซมิคอนดักเตอร์เข้ามา แต่เราอาจจะไม่มีคนที่มีทักษะพอที่จะทำงานในโรงงานเหล่านั้นหรือเปล่าคะ มันเหมือนกับว่าเรากำลังจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังในเกมการแข่งขันนี้หรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเราในตอนนี้เลย ข้อจำกัดเรื่องค่าจ้างที่สูงกว่า โครงสร้างประชากรที่กำลังแก่ตัวลง และที่สำคัญที่สุดคือปัญหาทักษะแรงงาน ที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา
อืม
นี่คือโจทย์ที่ไทยต้องแก้ให้ได้ และต้องแก้ให้เร็วด้วยครับ
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว ภาพมันเริ่มต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ เหมือนกับว่ายุทธศาสตร์ของรัฐบาลตอนนี้คือการเดินหมากสองกระดานไปพร้อม ๆ กันเลย
ครับ
กระดานแรกคือการตั้งรับปกป้องเศรษฐกิจเดิมจากพายุระยะสั้น ส่วนอีกกระดานคือการเดินเกมรุกเต็มที่เพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจใหม่สำหรับอนาคต
ใช่เลยครับ เป็นการสรุปภาพที่ชัดเจนมาก มันคือความพยายามเปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจแบบเดิม หรือ Old Economy ที่พึ่งพาการผลิตแบบเก่า
ค่ะ
ไปสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ หรือ New Economy ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เกมป้องกันก็คือการใช้มาตรการทางคลัง อย่างแผนกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อพยุงเศรษฐกิจจากปัจจัยภายนอกไม่ให้ล้มลงไปก่อน
ค่ะ
ส่วนเกมรุกก็คือการใช้ บี โอ ไอ เป็นหัวหอก พร้อมกับนโยบายส่งเสริมการลงทุนต่างๆ เพื่อดึงดูดอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคตเข้ามาให้ได้ ทั้งดิจิทัล เอ ไอ ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี หรือพลังงานสะอาด
อืม
และมันมีการเชื่อมโยงที่น่าสนใจซ่อนอยู่ด้วยนะครับ
ยังไงคะ
อย่างที่เราคุยกันว่า Data Center บูมมาก สิ่งที่ตามมาคือ Data Center พวกนี้บริโภคไฟฟ้ามหาศาล
จริงด้วย
ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนี้เอง ก็ไปกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนในภาคเอกชนตามมาเป็นเงาตามตัว มีการคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การลงทุนด้านนี้จะโตถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่ามันเกื้อหนุนกันเป็นระบบ
โอ้โห
นอกจากนี้ การเดินเกมรุกได้มีแค่เรื่องเงินและการลงทุนอย่างเดียว การทูตก็เป็นเครื่องมือสำคัญ อย่างการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปจีนเพื่อผลักดันข้อตกลงการค้าต่างๆ รวมถึงเจรจาขายข้าว ห้าแสนตัน ก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ภาพใหญ่นี้เช่นกันครับ
ทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับมุมมองของผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เอสโซที่บอกว่านี่คือความพยายามสร้าง Second Wave หรือ New S Curve ให้กับเศรษฐกิจไทย เป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยทีเดียว
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็พอจะเห็นพิมพ์เขียวการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยที่ชัดเจนมากๆนะคะ คือเรากำลังประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในการดึงดูดการลงทุนในส่วนของฮาร์ดแวร์ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานแห่งอนาคตหรือ Data Center ขนาดยักษ์
ใช่ครับ ฮาร์ดแวร์กำลังหลั่งไหลเข้ามา ซึ่งเป็นข่าวดีมากๆครับ แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับอนาคตว่า ในขณะที่ฮาร์ดแวร์กำลังมาถึง ซอฟต์แวร์ของประเทศล่ะ
ซอฟต์แวร์
ครับ ซึ่งก็คือทักษะของคนไทย ประสิทธิภาพของระบบราชการ และความสามารถในการปรับตัวของเราทุกคน จะสามารถอัปเดตตัวเองได้เร็วพอ ที่จะรองรับฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ เหล่านี้ และแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังวิ่งไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ ได้ทันเวลาหรือไม่ เพราะนี่อาจจะเป็นการแข่งขันที่สำคัญที่สุด ที่จะตัดสินอนาคตของเศรษฐกิจไทย ในทศวรรษข้างหน้าเลยก็ได้ครับ